บ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้พัชชาก็จะพาพี่น้องมาหยิบขันหมากเบ็งพี่น้องจ๋า เป็นขันหมากเบ็ง ขันหมากเบ็งทรงจอมแหเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงิ้วโบราณนะจ๊ะ พัชชาเฮ็ดส่งลูกค้าทุกวันพระอยู่แล้วพี่น้องจ๋า ทุกวันพระ 15 ค่ำ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พัชชาได้เฮ็ดกรวยไว้แล้วเด้อจ้า เฮ็ดกรวยไว้แล้ว อันดับแรกเราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมพี่น้องจ๋า พับเป็นสามเหลี่ยมกีบโบราณ หลังจากนั้นเราจะเอามาเทียบกับอันหนึ่งที่เราเฮ็ดแล้ว ความสูงความต่ำของกีบบักเบ็งเนาะพี่น้องเนาะ พอเราเทียบเสร็จเรียบร้อย เราได้ความสูงความต่ำแล้ว เราก็ใส่สเตปเปิลแม็กลงไปเลย เนี่ย สเตปเปิลแม็กลงไป แม็กลงไปทั้งหมดสี่กาบ หรือว่าสี่ทิศสี่ทางเลยจ้ะ บางคนแม็กลงไปย้านแต่ลูกแม็กเบิดพี่น้องจ๋า แม็กลงไปหลายๆ ลูกเด้อจ้า เพื่อความแน่น ชิ้นงานถ้าเฮ็ดหลวมเตะเละแล้วบ่งามเด้อพี่น้องจ๋า ต้องเฮ็ดแน่นๆ เด้อจ้า ชิ้นงานนะ นี่ แม็กลงไปเลย ทั้งหมดสี่ทิศสี่ทาง พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นพี่น้องจ๋า พับเป็นสามเหลี่ยม ชั้นที่สองสับวางจ้ะนี่ สับวางแนวนี้จ้ะ ชั้นที่เอาสับวางนี่ก็ใส่แค่สี่กาบเด้อจ้ะ ให้ยึดไว้สี่กาบเป็นหลัก สับวางไปสับวางมาซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ หลายๆ คนก็เป็นแล้วล่ะจ้ะ หมากเบ็งตัวนี้พัชชาพาเฮ็ดทุกวันศีลเลยพี่น้องจ๋า ถามว่าบ่ถ่ายคลิปได้บ่ เฮ็ดไปได้บ่ เฮ็ดได้อยู่พี่น้อง แต่พัชชาก็เสียดายเนาะ เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้สำหรับ FC ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เพิ่นยังบ่เห็นคลิปนะพี่น้องจ๋า แต่ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ถือว่าทบทวนบทเรียนไปนำกันเนาะจ้ะ จ้ะ เฮ็ดแบบนี้สับวางกันไปสับวางกันมาจ้ะ อันนี้เราจะบ่วางกาบบักเบ็งถี่เด้อจ้ะ เราจะวางกาบบักเบ็งห่าง ตรงนี้คือเป็นจอมแหเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้นะ ตรงนี้เอิ้นว่าจอมแหนี่จ้ะ สับวางกันไปสับวางกันมา พอเฮ็ดเป็นจอมลงมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า จอมนี่จะเป็นหนึ่ง สอง สาม เป็นสามชั้นแบบนี้ แต่ที่จริงนะมันเป็นหกเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะว่าเราสับวางกันพี่น้องจ๋า พอได้จอมแบบนี้เสร็จเรียบร้อย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืองิ้วบายศรีแบบโบราณ เวลาพัชชาม้วน พัชชาจะให้มีรูไว้พร้อมพี่น้องจ๋า เพื่อหยัง เพื่อให้เราเอาไปเอ๊ะหรือไปเสียบดอกไม้ เวลาเราวางงิ้วโบราณลง เราจะวางตรงข้างบนนี้จ้ะ กาบชั้นแรกเนาะจ้ะ จะวางตรงนั้น ใช้แม็กจะแม็กไว้จ้ะ แม็กเข้าไปเลย ไผสนใจแม็กก็สั่งได้เด้อพี่น้องจ๋า แม็ก 250 บาทจ้า พี่น้องจ๋า รวมส่งเก็บปลายทาง ใช้ดีแท้ใช้ดีว่าเด้อพี่น้องเด้อ ไผสนใจก็โทร 0936934184 เด้อพี่น้องเด้อ 0936934184 หรือทักมาทางข้อความเฟซบุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ พอเฮาแม็กแบบนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ กาบบักเบงพับขวาทับซ้าย เป็นกาบบักเบงแบบโบราณ วางลงไปเลยพี่น้องจ๋า วางลงไปให้ตรงกับนิ้วบักเบง หรือว่านิ้วบายศรีเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นจะได้อุ้มนิ้วบายศรีของเฮาให้มีความแข็งแรงทนทาน และก็ให้แน่นพี่น้องจ๋า นี่เอามาวางใส่แนวนี้จ้ะ ให้เพิ่นอุ้มไว้ วางกะสับวางเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าวางเรียงๆ ไปเลยเด้อพี่น้องจ๋า สับวางนี่ กีบนี่เฮาบ่ใส่ เฮาคว้ามาวางพี้เลย พอชั้นต่อไปเฮาถึงเอามาใส่ให้ตรงกีบนี้เด้อจ้ะ เนี่ย ลูกแม็กเวลาใส่สองแถวมันมักแนวนี้ล่ะ มักติด มีทั้งข้อเสียและข้อดีพี่น้องจ๋า ถ้าใส่แถวเดียวก็บ่มีปัญหา ถ้าใส่สองแถวเวลาลูกแม็กเพิ่นหักเพิ่นหยังก็สิติด เฮาต้องดันลูกแม็กถอยออกเนาะพี่น้องเนาะ ถอยออกแล้วก็ใส่ได้ปกติจ้ะ แม็กตัวนี้แรงกดจะดีจ้ะ เป็นจังหวะเดียวปุ๊บๆ ลงไปเลยจ้ะ จะบ่เป็นสองจังหวะสามจังหวะ ขวา ซ้าย พัชชาจะเฮ็ดเร็วจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็วางสับวางบัดนี้ นี่ เวลาพัชชาแม็ก พัชชาจะแม็กหลายๆ ลูกเลย เพื่อให้มันแน่นพี่น้องจ๋า บางคนแม็กย้านแต่ลูกแม็กเบิด บ่ได้พี่น้อง ชิ้นงานออกมาบ่สวยบ่แน่น ต้องให้แน่น จะมาหลวมเตเละอยู่บ่ได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย สับวางไปแนวนี้แหละจ้ะ พอชั้นต่อไปเฮาก็ใส่เป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณแบบนี้ พอชั้นต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นสี่กาบพี่น้องจ๋า ให้จื่อไว้แต่ว่าสี่กาบ เนี่ย พัชชาคว่ำได้นี่ ตัวนี้ผิดแล้ว พัชชาคว่ำลาย นี่จ้ะ กลับไปแก้ไขละ เมื่อกี้พัชชาคว่ำลาย มันจะเบิ่งออกเลยเวลาเฮาคว่ำลายบ่คว่ำลาย ลูกแม็กพัชชาใช้ยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ SDI ใช้ดีเด้อพี่น้อง ใช้ดีแท้ ลูกสเตปเปิลพัชชาใช้มาทุกยี่ห้อเลยเด้อ กล่องเขียวพัชชาก็ใช้มาแล้วเด้อจ้ะ แต่ยังสู้ตัวนี้บ่ได้ พัชชาลองมาแล้วพี่น้องจ๋า ตัวนี้เพิ่นจะคม เวลาเฮาแม็กลงไปนี่จะกึบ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 เลยได้พี่น้อง คม เพราะว่าหยัง พัชชาเคยเฮ็ดบักเบงมืออยู่ 70 อัน เฮ็ดอยู่ 2 มื้อ ช่วงแรกก็ใช้เป็นแม็ก เป็นลูกสเตปเปิลกล่องเขียว แต่ต่อไปมาเปลี่ยนใช้ยี่ห้อนี้แล้ว โอ้ บ่ปวดมือ กล่องเขียวนะปวดมือพี่น้อง เฮาต้องได้ลงน้ำหนักมือหลาย เพราะว่าเพิ่นบ่เข้า นี่จ้ะ ง่ายบ่ วิธีเฮ็ดก็ได้ บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า พัชชาเฮ็ดลงมา 5 นิ้วเด้อจ้ะ สอง สี่ ห้า สังเกตเวลาเฮ็ดลงมานี่ นิ้วนี่บ่ให้ยาวเกินพี่น้องจ๋า หมายถึงลดหลั่นลงไป ลดหลั่นลงไป เพราะว่าเฮาเสียบดอกไม้ขึ้นไปเพิ่นก็จะยาวอีกเนาะ พัชชาก็เลยบ่เฮ็ดนิ้วยาว บางคนเฮ็ดนิ้วยาวแล้วเพิ่นจะบ่เป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างเด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ดนิ้วประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพัชชาจะเปียรัดข้อเฮ็ดตีนบักเบ็งเสร็จเรียบร้อย จั่งมาเบิ่งนำกันว่าจะสวยงามส่ำใดเนาะจ้า